สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเปิดคลิปก็เห็นแบบนี้เลยนะคะ สเตนซบจ้ะ นี่คุณแรมโบ้พาเข้าป่านะคะ วันนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด นกหนูปูปีกร้องกันละนาวเลยจ้ะ มาเดินดูป่าหน่อยนะคะ คุณแรมโบ้จอดอยู่ด้านโน้นจ้ะ แล้วก็มองเห็นแต่ไกลนะว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ นี่ก็เป็นเห็ด ป่าอู้เห็ดผึ้งหวานก็มานะ แต่ไม่ใช่ดอกนี้นะ นี่ค่ะ มีขา มีขา พี่น้องดู ดูค่ะ นี่นี่ หาตามกันหน่อยเนาะ นู่นพี่โบจอดอยู่นู่นจ้ะ จอดอยู่นู่น โอ้ประเดิมสวยเลย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวตัดขานะคะ นี่จ้ะพี่โบจ้ะ โอ้ขาลายหมวกส้มจ้ะ อันนี้แก่แล้วพี่น้อง ดูค่ะ เห็ดเหลือง เก็บไว้ก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับการนั่งตัดนะ คุณแรมโบ้ จอดไม่ได้จอดในที่ของที่จอดรถจ้ะ โห สุดยอดอะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย ฟินค่ะ อุ๊ย ขาลายหมวกส้มสวยด้วย นี่พี่น้อง นี่จ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูแลนะ ตัดขาหน่อยจ้า เส้นทางไปป่าบลูเบอร์รี่และป่าลิงงอนนะพี่น้องจ๋า คุณแรมโบ้เขาจะเก็บ แบร์เก็บบลูเบอร์รี่ด้วย แต่ว่า เก็บเห็ดก็บอกว่าให้รอในรถเนี่ย อากาศร้อนนะคะ วันนี้ ดอกแรกแหกหมาน อันนี้เป็นสเตนซบนะคะ สเตนซบก็คือเห็ดผึ้งหมวกแดงนะ ขามันจะตันๆสั้นๆจ้ะ แล้วก็ อร่อยนะพี่น้องเห็ดชนิดนี้เห็ด อร่อยเชียว อันนี้ก็ตัดออกเยอะหน่อยเพราะว่าด้านที่มันใกล้ดินเนี่ยมันจะแข็งจ้ะ อันนี้เวลาเราจะไปทำเราก็ลอกออกตอนนี้ยังไม่ทำนะ แล้วก็ไปเอาท้องเขาออกปลูก เห็ดเขาจะดอกขาวมากนะ ใต้หมวกเขานะจ๊ะ เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงป่าบลูเบอร์รี่ มาดูกันจ้า แฮนสกริง โอ้นิ่มจ้ะพี่น้อง โหนิ่มแล้วลูก นิ่มนิ่มนิ่มอู้ไปเอา เห็ดเหลืองค่ะอยากลงจ้ะพี่น้องอยากลง อย่า อู้ บอกว่า ให้จอดหน่อยได้ไหม ยังมีนะ มีหลายดอกอยู่จ้ะ มันก็เห็ดแห้งอีกแล้วอ่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนวันเดียว แดด10 วันมันก็ไม่ไหว ก็บอกมานี่ที่รัก Här älskling ก็คือนี่ที่รัก โอ้โห โอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้เป็นกลุ่มอยู่ Ja ja วันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะรีบไปตักบลูเบอร์รี่ วันนี้จะพาพี่น้องตักสองสีเลยค่ะ สีแดงด้วยนะคะ มาแล้วจ้าพี่น้องเจอกลุ่มใหญ่นะดูค่ะ แต่ไม่เกิดเอฟเฟกต์นะโอ้โหยาวไปโน่นไปโน่นเลยพี่น้องจ๋าเก็บเนาะเก็บเก็บจ้ะทำเวลาทำเวลา เห็ดใต้ต้นสนนะคะเยอะมากเป็นแถวเลยเป็นแถวเลยเห็ดใต้ต้นสน น่าจะล้นตะกร้าอยู่จ้ะด้านล่างโน้นคุณแรมโบ้บอกว่าว่าอัดก็คือเยอะมากนะคะยุงได้มีโมเมนต์แบบนี้บ้างจ้ะมีอีกเยอะมากเลยพี่น้อง อากาศมันร้อนนะกลัวไม้กันสั่นมันดัง <laughs> ยุงกัดหลังมืออุ้ย ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะ อันไหนที่กล้องมันเข้ายากหอมก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะ เก็บได้เยอะพอสมควร โอ้ยพี่น้อง มันเป็นป่าสนที่เขายังไม่ได้ลิแหนงมันนะ มันก็ทิ่มแทง ทิ่มแทงหน้าตาจ้ะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ โอ้ย พี่โบเรียกอยู่ด้านล่างนะคะ ดอกเล็กดอกน้อยมีค่าหมดนะคะ เพราะว่าเห็ดถิ่นนี้มันไม่ได้เยอะจ้ะ อยู่ในถ้ำในรูเอาหมดจ้ะ งัดออกมาให้เม็ดแม่นข้อเห็ดเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะ เราจะม่นไปแบบนี้นะคะ ดูค่ะ จุดที่พี่โบเห็นด้านล่างนะ ปีที่แล้วเป็นปืดเลยเป็นแพสับหลาบ อุ้ย เกาะหมวกค่อย มองเห็นเป็นแพสับลาบ เดี๋ยวค่อยเดินไปนะ ยังเดินไปไม่ถึงจ้ะ แต่นี่จ้ะ ไปนู่นนะคะ ไปนู่นจ้ะ นู่นข้ามไปตรงนู้น เสียงพี่โบ เห็ดรอฝนจ้ะ นี่นะคะ ขุยสนยังแห้ง ฝนมานี่ตรึมจ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ มาตุ่มๆเล็กๆ เต็มไปหมดพี่น้อง เห็ดรอฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เห็ดรอฝน ตามไปนู่นเลย ไปนู่นเลยจ้ะ เยอะไปหมดเลย แต่ว่าดอกเล็กอยู่ เข้ายากมาก ติดแหนงสน โอ้ย ตรงนี้ปีที่แล้วเป็นแพร่สับลาบพี่น้อง นี่แทรกเตอร์มาตัดนะ เห็นไหมเออนู่นนู่นนู่นพอยังมี พอยังมี โขบตัวบัดนี้ <laughs> ปาด นู่น แทรกเตอร์มาตัด ตัดร่มเงาของเห็ดนี่เขาก็ยังอยากจะขึ้นอยู่นะ เอาไว้นี่ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอา เอายาก ร้อนมากจ้ะพี่น้อง ตั้งกล้องลำบากนี่
Hittar du kantarellerna jag har sparat till dig?
อย่าทัก อย่าหอฮิตา ก็บอกเห็นคันตะแลนเห็นเห็ดไหมที่รักผมขยักไว้ให้คุณ เมื่อกี้มีจักรยานสองคันนะคะ ถีบหาอยู่จ้ะ หาเห็ดนะ แต่ไม่ใช่คนสวีเดนนะคะ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ นี่แก่ละ คุณแรมโบ้ชี้จุดเลย อย่า อย่า <laughs> หอมลืมเปิดกล้องจ้ะ แกบอก många ก็คือเยอะมาก อันนี้คุณแรมโบ้เขาชี้จุดไว้ให้จ้ะ อยู่ใต้มอสก็จะเก็บยากแบบนี้นะ รากมอสบาดนี่ เห็นไหมคะ มีจ้ะ แกเรียกไปฝั่งนู้น ตามตาม ปาดเหลืองอลาม เก็บเก็บ เต็มตะกร้าหนึ่งหอมไปเปลี่ยนมานะคะ เห็ดตะกร้านี้ก็จะพยายามที่จะตัดขา พี่น้องก็จะได้ดู ทั้งตัดขาและไม่ตัดขา เห็ดแห้งไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เน่าก็โอเค สี่ขาเก่งกว่าสองขานะ คุณแรมโบ้สี่ขาจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ มันเด่นแคมหลานนะคะ อันนี้เห็ดอัลมอนด์นะ เนี่ยค่ะ เป็นหนอนแบบเนี้ยหอมก็ โห ก็อยากได้อยู่แต่ว่าเป็นหนอนหอมก็ไม่เอาจ้ะ เป็นแถวเป็นแถว เยอะมาก กำลังจุกุจุกุจ้ะพี่น้อง จะเดินห่างคุณแรมโบ้มาหน่อยนะ หอมก็จะรีบเก็บซะหน่อยจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อน งามจ้ะงาม มีอีกไหมเนี่ย งามๆแบบนี้ อันนี้ป่นนะป่นไว้รอ อุ้ยขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย Tack så mycket. คุณแรมโบ้ชี้ให้ มาดูจุดที่เคยเก็บ แกบอกวันไหนไม่มีแห้งจ้ะ เจอแล้วหนอ งามละออแท้เจ้า หลายดอกนะคะ แต่ว่าอยู่ห่างกันหน่อย คุณสามีอีฉันมีความสุขมาก นั่ง ฟัง กีฬาโอลิมปิกไปด้วย อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะเก็บทุกปีจ้ะมาแหวกเอา มีอีกนะ คนถีบจักรยานมองไม่เห็นแล้วค่ะ ต้องรู้จุด รู้จุดแล้วก็มาแหวกเอาแบบเนี้ย เสียงรถพี่โบ้ค่ะ โอ้ย ปาติโต เอา งามงามสุดยอดสุดยอด สวยจ้ะสวย เห็ดผึ้งหิน stensopp จ้ะนี่ รอดไหมคะ อุ้ย สวยจ้า สุดยอดสุดยอด เห็ดดอกใหญ่ไว้ตะกร้าหนึ่งนะ นี่ก็จะเต็มแล้วค่ะ เก็บเห็ดกับอากาศร้อนๆก็มาหลบเย็นอยู่ ใต้ ต้นสนนะคะ เก็บบลูเบอร์รี่จ้ะคุณแรมโบ้เขาเก็บ lingon นะคะ อยู่คนละที่กันจ้ะ ดกเหมือนเดิมน้องจ๋า โอเคสกี คุณแรมโบ้บอกว่า det räcker ก็คือโอเคแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่ ผลไม้ก็สวยเหมือนเดิม โอเค แกบอกว่าเดี๋ยว ไปนั่งเลือก เพราะว่าจะได้ลง คลิป lingon ด้วยจ้ะนู่นๆแกอยู่นู่นถนนนะคะ อยู่นอกถนน พาทิโต มาหาคุณแรมโบ้แล้วนะคะ แกบอกว่าแกเจอเห็ดเยอะมาก เรียกให้มาเก็บทำคลิป <laughs> แกเก็บลิงงอนแล้วยังไม่ค่อยสุกค่ะ โอ้โห ป๊าด โอ้ älskling, tack så mycket. ป๊าดทิโท ปาทิโท บัดนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ โห Jättefin, älskling, tack så mycket. En. Så fin, älskling, tack så mycket. สวยมากแกที่รักขอบคุณมาก Inte dåligt.
Nej.
<laughs> ไม่แย่เลยนะคะ วันนี้จ้ะ
Skitbra.
<laughs> แล้วก็เรียกให้มาเก็บเห็ด ได้เห็ด แล้วก็คิดว่าจะได้ลิงงอน แต่ปรากฏว่ายังไม่สุกค่ะ De inte riktigt färdigt lingon.
Nej.
ไหนก็คือ no no.
Och så över fält. Över fält. Oj.
โอ้ย เก็บไว้ก่อน เก็บใส่ถังค่ะทีนี้เพราะว่าเห็ดอยู่ในรถนะคะ Jättevarm idag.
Ja, jag tänker varm.
ร้อนมากคุณแรมโบ้บอก
Eller
แกบอก เหมือนบลูเบอร์รี่มันจะเละเลย ดูพี่น้อง ใช้ไม้เท้า ชิชิชิแกขีดไว้นะ นี่ แกบอกว่าแกขีดไว้นี่ บอกเก่งมาก Duktig ตามมาตรงนี้ป๊าดหูโอ้โห เอาแล้วงานนี้ฮู้ฮู้ฮู้ Tack så mycket, älskling. เคินเคินขอบคุณมากที่รัก สุดยอด สุดยอด ผ่อนคลาย เห็ดแห้งนะ แต่สวยจ้ะ
ค่ะ
<laughs> เก่งมาก ดุก
Bra när mycket går lite runt att titta.
Ja, jättebra. <laughs> เขาบอกว่าดีไหม ผมได้หาไว้ให้
Inte så
นิดหน่อย อู้นั่นนะป๊าป๊าเฮ้
Oj.
Ja. โอ้ แกบอกแค่ขีดไปตรงนั้นอีก <laughs> โอ้ย ปาดเอาอีก ขีดไว้ ถือไม้เท้าแบบมีประโยชน์นะคะเนี่ย Ja, jättebra.
Problem
Ja, tack så mycket เอ็มซิกิยูเยอะมากเลยพี่น้อง
Oh.
ปาติโต ดอกใหญ่ดอกใหญ่เยอะเยอะเยอะอยู่ใต้มอสจ้ะ อยู่ใต้อะไรนะใต้หญ้า
Jag har nog tittat så.
Ja, ja. Så duktig min man duktig โอ้ย เก่งจังสามีอีฉัน ยังมีเยอะนะ ดูค่ะพี่น้อง Gömma under gräs ซ่อนอยู่ใต้ ปาติโต ปาติโตพี่น้อง อุ้ย มายังไงเนี่ยลูก ลูกจ๋าลูกจ๋า เสียงพ่อขับไปแล้ว ดูจ้ะ สุดยอดอะ อันนี้ได้ล้นตะกร้าเลย เห็ดผึ้งหวานเอาไว้ในรถนะคะ ตะกร้านี้จะเป็นเห็ดมันปูจ้ะ ยาบาด เก็บไป อวบอ้วนอวบอ้วน มีอีกมีอีก คุณสามีค่ะขับรถไปรอแล้วคิดดูว่านางพรานก็เดินขนาดไหน ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงสู้ไม่ได้นะคะ คนเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่ก็เพลินเพลิน ได้ตังค์มีพลังด้วย <laughs> คนชมก็บอกว่าเหนื่อยหยุดเถอะท้อเถอะ <laughs> ท้อไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ใจมันอยากแต่เข้าแต่ในป่า ได้ตังค่ะ โอ้โห โอ้โห ดูค่ะ ไม่สู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห อันนี้ อยู่ใต้หญ้า โอ้โห ขึ้นไม่ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไม่สู้ได้ยังไงเนี่ย สุดยอดอะวันนี้ตะกร้าลึกด้วยเต็มค่ะ โอ้ Stensopp เห็ดผึ้งหมวกแดงจ้ะ อุ้ย งามคัก งามคัก ปัดติโต ปาด พี่น้องจ้า ข้างทาง ข้างทาง อือหือ สุดยอด สุดยอด อุ้ย ปาดหวานจ่วยเลย Stensopp เขาก็จะขึ้นอยู่กับดินแก่นๆจ้ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด มาดูดอกนี้กัน อุ้ย มีลูกติดจ้ะ โอ้ย งามค่ะพี่น้อง โอ้ ลูกติด ลูกติด เอ้า งามไหมเนี่ย โป๊ดทีโต คิดว่าจาวมะพร้าว โอ้ มางใจผู้เบิงแท้น้อบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นรานะ ดูหน่อย เป็นราค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถมไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋า คุณลิมโบเห็นนะคะนี่ Älskling, tack för hjälp. บอกว่าที่รักขอบคุณที่ไปช่วย แกบอก Varsågod ไม่เป็นไร ถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง นี่นะคะ เห็ดของเรา เต็มตะกร้านะคะ Lingon ยังไม่สุกดีจ้ะ บลูเบอร์รี่ก็แบบนี้นะคะ ผลงานของเราในคลิปนี้จะมาต่อคลิปให้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เห็ดและผลไม้ไม่พอขายจ้ะทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะเข้าป่าอีกแล้วนะ เดี๋ยวคุณแรมโบ้จะมาส่งผลไม้แล้วก็เห็ดในตอนบ่ายค่ะ ก็ได้lingon หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ประมาณ 5 ลิตร แต่วันนี้ลูกค้าจะมารับประมาณ 20 ลิตรน่ะ แล้วก็คุณอิงลิชที่มาซื้อสองท่านนะคะ ซื้อเห็ดน่ะ สั่งบลูเบอร์รี่อีกจ้ะก็เลยจะต้องรีบเข้าป่าไปเก็บทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเข้าป่าอีกแล้วค่ะ คุณแรมโบ้ทำอาหารเช้านะคะ หรือว่า frukost ค่ะ เขาก็จะมีส่วนผสมของกล้วยคอมแฟกนมนะคะ แล้วก็havregryn หรือว่าเป็นพวกข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ยทุกๆวันทุกๆเช้าเขาก็จะทานแบบนี้แหละ อาหารเช้าของฝรั่งนะหอมก็จะทานบ้างไม่ทานบ้างวันนี้แกจัดมาให้แล้วค่ะ บลูเบอร์รี่ก็หอมเอามาใส่ให้เห็นเฉยๆค่ะ แต่คุณแรมโบ้เขาผสมไปแล้วนี่นะคะ นี่แหละร่างกายเราถึงแข็งแรงนะคะ ทานพวกนี้แหละค่ะ มาสวัสดีทักทาย FC ที่ลูก โอ้โห หนูก็เป็นไอ้หนุ่มนอนบนกองฟางค่ะ ฟางเต็มเลย พ่อสงสัยจะเตรียมพร้อมละจ้ะแกเอาเห็ดผึ้งหวานมาวางไว้ด้วยนะคะ แกจะรอรับลูกค้าค่ะ แต่ว่าแกจะไปส่งผักกาดหอมไว้ในป่าก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจจ้ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า